วันนี้ก็มีผลการปฏิบัติธรรมจากพระธรรมทายาทชาวญี่ปุ่นมาถึงครูไม่ใหญ่นะจ๊ะ กราบนมัสการครูไม่ใหญ่ที่เคารพอย่างสูงครับ ผมเป็นช่างทำเครื่องปั้นดินเผา ชื่อ อะซากุระมาโกโตะ จากจังหวัดอิบารากิประเทศญี่ปุ่นครับ ดูจากอาชีพที่ต้องอาศัยความละเอียดอ่อนอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมน่าจะเป็นคนใจเย็น และก็แก้ปัญหาได้ดี ซึ่งมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ศิลปินนี่นะ แต่ชีวิตที่ดำเนินไปท่ามกลางสังคมที่ให้ความสำคัญกับมารยาท และการวางตัวที่ค่อนข้างสูงอย่างญี่ปุ่น กลับทำให้ชีวิตของผมมีความทุกข์ผ่านเข้ามามากมาย ทุกข์เล็กบ้างทุกข์ใหญ่บ้าง ทับถมกันจนผมแทบทนไม่ไหว ผมเริ่มมองหาทางออกของชีวิต ชาวญี่ปุ่นที่ชอบฆ่าตัวตายกันนะ โอ้น่าเสียดาย จะเกิดเป็นมนุษย์ได้นะ ถ้าหาก หาทางออกที่จะให้พ้นทุกข์อย่างถูกหลักวิชานะ โอ้ชีวิตจะไม่เป็นอย่างนั้นเลยจะมีความสุขมาก ผมเริ่มมองหาทางออกของชีวิตในการแสวงหาวิธีการปฏิบัติธรรม อ่ะงี้มีบุญเก่า ซึ่งผมคิดว่าน่าจะช่วยคลายทุกข์ให้ผมได้ ผมจึงเริ่มศึกษาด้วยตนเองโดยหาวิธีการจากอินเทอร์เน็ต และก็ตามตำรับตำรา จนมาวันหนึ่งคงเป็นบุญของผมครับ ขณะที่ผมกำลังหาความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมจากอินเทอร์เน็ต ผมก็ได้รู้จักและพูดคุยกับคุณโยชิโนะ ที่เคยมาบวชที่วัดพระธรรมกาย เขาได้นำให้ผมไปวัดพระธรรมกายโตเกียวครับ เมื่อผมไปถึงก็ได้พบพระอาจารย์ ท่านก็ได้แนะนำและมอบซีดีสวดมนต์ทำวัดวิธีการนั่งสมาธิเบื้องต้นกับผม โอ้ท่านซูซูกิที่ขี่จักรยาน เส้นทางสายไหมนะ และไปแสวงหาฮีโร่เนี่ย ขออยู่ต่อ เออแม้สิ้นสุด โครงการแล้วเนี่ย ต้องการหาฮีโร่ให้เจอ ฮีโร่ภายในที่ครูใหญ่ได้บอกวันนั้น หลวงพ่อครับ หลังจากที่ผมลองทำตามวิธีการนั่งสมาธิจากซีดีแล้ว ผมรู้สึกได้เลยครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในจิตใจของผม เวลานั่งสมาธิ ผมรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสุข ถูกต้องจะดีมากเลย คือแหล่งพลังงานแห่งความบริสุทธิ์เนี่ยจะพยายามดึงใจของผู้ที่วางถูกตำแหน่งเข้าไปสู่ภายในนะจ๊ะ เพื่อให้เข้าถึงความสุขที่ตัวปรารถนา และก็สมหวังในชีวิต ผมนั่งสมาธิไปเรื่อยๆทุกวันต่อเนื่องไม่ได้ขาด ผมรู้สึกว่าตัวเองค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ ถ้านั่งทุกวันเนี่ย กายและใจจะถูกกลั่น ให้ใสบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ผมกลายเป็นคนใจเย็น พอมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งก็รู้แต่เป็นปัญหาเดิมๆนี่แหละครับ แต่ผมก็สามารถทำใจสงบและจัดการกับเรื่องราวเหล่านั้นได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน พอผมได้รับข่าวดีว่าวัดพระธรรมกาย จะได้มีการอุปสมบทหมู่พระธรรมทายาทสำหรับชาวญี่ปุ่นขึ้นเป็นครั้งแรก ผมก็ให้โอกาสตัวเองในการมาบวชเพื่อศึกษาธรรมะ และปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายในครั้งนี้ด้วย และตั้งแต่ได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดกิ่วลม ผลการปฏิบัติธรรมของผมก็ก้าวหน้าขึ้น หลังจากที่ผมปรับกายและใจโดยการหายใจเข้าออกอย่างช้าๆบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอรหัง สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ามีดวงสว่างสีทองสว่างมากๆปรากฏขึ้นบริเวณตรงหน้าของผม เห็นไหมจะพอทำ ถูกต้องเนี่ย ก็จะพอจิตบริสุทธิ์ก็จะ เห็นภาพนี้เกิดขึ้นมานะจ๊ะ หลังจากที่ผมได้รับคำแนะนำจากพระอาจารย์ให้น้อมนำดวงสีทองนั้นมาไว้ที่ศูนย์กลางกาย ผมก็ลองทำตามโดยทำความรู้สึกเหมือน หายใจแล้วก็น้อมเอาดวงนั้นเข้ามา ปรากฏว่าดวงสว่างก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาในกายอย่างง่ายดายนุ่มนวล แล้วก็มาหยุดที่กลางท้อง ถูกต้องจะดีมากเลยแสงสีทองสว่างก็ยิ่งทวีความสว่างมากขึ้น ตรงกลางของดวงสว่างนั้นผมเห็นองค์พระนั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิ ความชัดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ดีมากเลยนี่ถูกหลักวิชา ถูกหลักวิชาทีเดียวนี่นะจ๊ะ โอ้ นี่ นี่ อะซากุระมาโกโตะ ก็ต้องรักษาไว้นะจ๊ะอย่าให้หายนะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นทีเดียว ที่ดีทีเดียวเนี่ยรักษาไว้ ทำไปซ้ำๆฝึก หนัก อย่างถูกหลักวิชานะ ฝึกให้หนักทำซ้ำๆแล้วซ้ำเล่าซ้ำๆซ้ำไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวก็จะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้น จนกระทั่งเท่าลืมตาเห็น หรือยิ่งกว่าลืมตาเห็น นั่นแหละจ้าที่พึ่งที่ระลึกภายในที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความบริสุทธิ์ แต่แต่ละรอบการนั่งสมาธิมาถึงจุดนี้ ผมสามารถอยู่กับดวงสว่างสีทองและองค์พระนั้นได้นานทีเดียวครับ อย่างกระนั้นผมมีความรู้สึกว่า แสงสว่างได้แผ่ขยายออกไปจากศูนย์กลางกายห่อหุ้มทั้งร่างกายของผมเอาไว้ ถูกต้องจะดีมากเลย ความสุขที่ผมได้รับในครั้งนี้ ผมไม่รู้จะหาคำใดมาอธิบายให้เข้าใจได้ ครูไม่ใหญ่อยากจะได้ยินคำเนี่ย จาก กองพันกองพลสถาปนาเนี่ยนะจ๊ะ หมื่นกว่ารูปเนี่ย ว่าผมไม่รู้จะหาคำใดมาอธิบายให้เข้าใจได้ ว่าความสุขที่ได้รับนี้เป็นอย่างไร อยากได้ยินมากๆเลย เห็นไหมจ๊ะถ้ากองพลนี้กองพันกองพลนี้ สว่างโลกก็จะสว่างด้วย เดี๋ยวโปรเจกต์ที่จะก้าวไปสู่แสนรูปในอนาคตนี้ไม่ยากเลย อยู่ในวิสัยที่เป็นไปได้ ถ้าเราปฏิบัติแล้วเราเข้ามีประสบการณ์ภายในมีความสุขภายใน และเราไปบอกไปชวนผู้มีบุญคอยอยู่ไปเรือนล้านน่ะ เราแค่เดินเข้าไปหาแล้วก็บอกเล่า ประสบการณ์ภายในก็ฟัง คือถ้าเรามีประสบการณ์ภายในอย่างนี้นะจ๊ะ เวลาพูดคำพูดมันจะมีพลังเนี่ย ทำให้เขาอยากทำตาม ตั้งแต่ได้เข้ามาร่วมในโครงการสมบทหมู่ธรรมทายาทชาวญี่ปุ่นครั้งนี้ ผมได้สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นและปฏิบัติธรรมไม่เคยขาดเลย จะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนั้น เราจะรู้ซึ้งได้ก็ต่อเมื่อได้ลงมือปฏิบัติ และเห็นผลได้ด้วยตนเอง ยิ่งรู้อย่างนี้ผมก็ยิ่งรู้สึกเสียดายเวลาในชีวิตที่ผ่านมากว่าห้าสิบปี ว่ารู้อย่างนี้ทำอย่างนี้มาตั้งนานนี่เห็นไหมจ๊ะ ผมได้เกิดและเติบโตในประเทศที่มีพระพุทธศาสนา แต่ผมน่าจะได้เรียนรู้และมีโอกาสศึกษาคำสอนในพระพุทธศาสนา ได้เร็วกว่านี้ แต่ณเวลาของชีวิตที่เหลืออยู่นี้ซึ่งไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน ผมยังอยากสัมผัสความสุขที่ไม่มีสุขใดยิ่งกว่า ความสุขมีอยู่ที่ใจหยุดนิ่งเท่านั้นแหละ ใจไม่หยุดนิ่งไม่เจอ ไม่ว่าเราจะไปแสวงหาที่ไหนนะจ๊ะ ผมอยากสัมผัสใกล้ชิดพระพุทธเจ้าจากการนั่งสมาธิ ซึ่งผมจะต้องค้นหาด้วยตัวของผมเองครับ องค์นั้นแหละจ้ะองค์ที่เจอนั่นแหละให้นิ่งกันไปอีก แล้วก็เข้าไปสู่ภายในไปเรื่อยๆเลย ผมต้องกราบขอบคุณหลวงพ่อครูผู้ใหญ่มากๆนะครับที่โอกาสคนต่างชาติอย่างผมได้เข้ามาศึกษาพระพุทธศาสนา อย่างใกล้ชิด ให้ผมได้บวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาครับ พระธรรมทายาทอัสสากุระมาโกโตะ ขันติโกหรือฉายาขันติโกจ้า โอสาธุจ้าสาธุ นี่จ้าพระธรรมทายาทอัสสากุระมาโกโตะ นี่ สาธุจ้า นี่ขณะเดินบิณฑบาตในหมู่บ้าน นี่จ้า จ้า นี่ไงท่าน ซูซูกินี่ไง นี่นะ แสวงหาฮีโร่เลย เออนักขี่จักรยานไปแสวงหา เอาเราเป็นคนไทยไม่ต้องไปไหนเลย แค่มาหา ที่วัดพระธรรมกายนี่นะและศูนย์กลางกายของตนก็เจอแล้วในฮีโร่ นี่พระอซากุระมาโกโตะ ขันติโกขณะนั่งสมาธิณวัดกิ้วล้มจ้า อืม สาธุ สาธุ สาธุโอสุดยอดเลย ท่านขันติโกมาคราวนี้สมปรารถนา แต่กลับไปแล้วก็ต้องทำให้สม่ำเสมอนะจ๊ะ อย่าว่างเว้นเลยแม้แต่เพียงวันเดียว เรามีสิ่งที่จะต้องศึกษาเรียนรู้อีกเยอะ แต่ต้องมีอุปกรณ์การศึกษาคือพระธรรมกายในตัว หลังจากนั้นเราก็จะได้เริ่มเรียนวิชากันละ วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน นี่นะจ๊ะ แล้วก็มีคู่มือสมภารด้วยเออ ถ้าเราจะไปทดลองเป็นสมภารดูให้เป็นประวัติศาสตร์ชีวิต และก็เป็นการฟื้นฟู สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเนี่ยจ้ะ ให้วัดอดีตเคยรุ่งมาให้รุ่งกว่าในอดีต เมื่อท่านขันติโกทำได้อะไรทำไม กองพล สถาปนาจะทำไม่ได้ล่ะอืม
สา Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I've heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true. Someday I wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me, where troubles melt like lemon drops away above the chimney tops. That's where you'll find me. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly, birds fly over the rainbow. Why then, oh why can't I? If happy little bluebirds fly beyond the rainbow, why, oh why can't I?